วิชาดนตรีนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการขับร้องเพลงไทยสากล โดยคุณครูสสกมลพิสารสรกิจ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูเอจะพาเด็กๆมาหัดร้องเพลงช้างให้ถูกต้อง ตามต้นฉบับเพลงดั้งเดิมกันค่ะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนควรจะสามารถรู้จักเนื้อเพลงช้างที่ถูกต้อง สามารถร้องเพลงช้างตามทำนองเพลงได้อย่างถูกต้อง เนื้อเพลงช้างต้นฉบับดั้งเดิม คำร้องประพันธ์โดยคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลง ทำนองเพลงพระม่าเขว พูดตามคุณครูนะคะ ช้าง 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 หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวยาวกรวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เราลองมาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ ช้าง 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 หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวยาวกรวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ร้องเพลงกันได้หรือเปล่า ลองไปฝึกร้องเพลงช้างให้ถูกต้องกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูเอขอลาไปก่อนค่ะ